สวัสดีครับ สวัสดีครับผม วันนี้ก็มาอยู่กับช่องตาอวยทรัพย์มงคลนะครับ วันนี้ วันนี้ตาอวยทรัพย์มงคลมาเยี่ยมพายแก้วนะครับ กับแม่แอนนี่นะครับ มาเยี่ยมน้องแก้วนะครับผม นั่นนะครับ คุณตานอนคุยกับ ควานคุณ ควานควานคุณยายอยู่นะครับ นอนคุยนะครับผม พายแก้วครับ อยู่กับแบงค์ด้วยนะครับ นี่ครับคุณยายครับผม
สวัสดีค่ะ
ครับ
ช่องตะอวยพวกมงคลด้วยนะคะ
มาอยู่กับควานอ้วนครับผม ช่องพายแบงค์ครับ นี่นะครับพี่แบงค์ คุณยายก็มานั่งช่วยขายของนะครับ ที่วัดวีระโชตินะครับ จะแก้วง่วงนอนแล้วครับผม เริ่มค่ำแล้วก็เริ่มง่วงแล้วครับ เริ่มง่วงแล้วเด้อครับพี่น้องเด้อ กินนมแม่แล้วครับผม กินนมแม่แล้วครับ โอ้ย ลูกก็สิกินนมแม่ก็โยกเยกโยกเยกแล้วครับ โอ้ยเนาะ พายแก้วก็กินนมแล้วนะครับ แก้วกินนมแล้ว กินนมแล้วนะครับ กินนมแล้วก็จะนอนเองนะครับ รอบ รอบสุดท้ายแล้วก็จะกลับบ้านครับผม กินนมแล้วก็จะนอนอีกนะครับ ห้องนอนครับ โอ้ยแอดเอ้ย ลูกสิกินนมก็ยืนอยู่ซื่อๆนี่ โอ้ลูกจะกินนมแม่ก็ สายไปสายมาแล้วครับ แก้วมาแล้ว แก้วมาทำอะไรแก้ว มาหานะแบงค์เฮ้ย มายืนดูนะนะครับ ยืนดูนะแบงค์ อืม แก้ว เดินตามผมนะครับ อืม แก้ว ไม่ต้องนอนแล้วครับ อืม จะหาที่นอนแล้วครับเนี่ย แม่แอนนี่นะครับ อารมณ์ดีมากเลยครับผม ถ่ายทั้งวันเลยครับ มีความสุข โอ้ มาดุดอะไรเนี่ย เอ้ย ดุดวะสั้น โอ้ นะครับ อืม แก้ว แก้วจะหาหญ้าเคี้ยวเล่นแล้วนะครับ สับปะรด
อาจารย์อาจารย์มันน่ามา อาจารย์คุณน่ามาอยู่
จักแล้ว มาแล้วบ่
แม่นเล่าเหรอ
เมนบ่ เมนเลยนั่น เมนอยู่ นี่นะครับ พี่แบงค์ของเรานะครับ โอ้ย มืด เห็นมานอพี่น้องเลย มืดครับผม นี่นะครับ โอ้ พี่แบงค์ก็มีความสุขเลยนะครับ ยืนโยกทั้งวันเลยครับผม อย่างนี้นะครับ ก็ไม่ค่อยมีแขกนะครับ ช่วงนี้ เออ ช่วงโควิดนะครับ ไม่ค่อยมีแขกเข้ามานะครับ เด็กวัดวีรโชตินะครับ พายแก้ว แก้วเล่นอะไรครับ แก้ว โอ้ย แก้วดึงเชือกแล้วครับ แก้วดึงเชือกแล้ว อู้ ออกไม่ออก อู้ ออกไม่ออก ไม่ออกนะครับ โอ้ย จะกัดแล้วครับ ดึงไม่ออกจะกัดแล้วนะครับ โอ้ย เดินเข้ามา โอ้ มาอ้อนอีกแล้วนะครับ แก้ว ดูนะครับ มาอ้อนนะครับ โอ้ มาอ้อนควานนะครับ อยากนอนนะครับเนี่ย รู้เลย อยากนอนนะครับ โอ้ แก้ว เหยียบรองเท้า โอ้
แรงแรง
นี่นะครับ แก้วง่วงนอนแล้วนะครับ ดูครับชนเลยนะครับโอ้ ชนควานเลยนะครับ
เข้างามขาเลย
เข้างามขา เข้างามขาเลย ดูนะครับชนเลยนะครับโอ้ สนมากเลยนะแก้วโอ้ นี่แหละครับ อาการของเด็กง่วงนอนนะครับ ง่วงนอนก็จะชนอย่างนี้แหล้วครับ อืมดูชนนะครับ
โอ้แก้วอยู่ตรงไหน
นี่นะครับก็มีแขกมาป้อนอาหารนะครับ
ไม่ไม่ที่ให้ทีละอัน
ดูนะครับ
ทีละอัน เข้าไปใกล้ๆสิ
แม่นี่ก็
ใกล้เลยค่ะไม่เป็นไรค่ะแม่นะน้องแม่นะ ไม่สนใจเลย
อืม
ลีลาไงช้าไงช้าเอาไม่สนใจดูนะน้องเอาเลยค่ะ
นี่นะครับแก้ว วิ่งนะครับ วิ่ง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 รับแขกแล้วนะครับ รับแขกครับผมแก้วรับแขกครับ
เอาอย่าไปใกล้แม่ไปใกล้แม่ ให้เขาไปเลยปล่อยเลยลูกปล่อยปล่อยเลย พี่ไปจับไว้เขาก็เอาไม่ได้ครับ
แก้วไม่ออกนะแก้วโอ้ย
มีอีกไหมนู้นน่ะกินยัง
แก้วไม่ออกนะครับแก้ว แก้วรับแขกนะครับ สำหรับ เอฟ ซี ของ ตาอวยทรัพย์มงคลนะครับที่ใครที่เข้ามาแล้วก็ แวะมาแถว วัดวีรโชติก็แวะเข้ามาเยี่ยมได้นะครับ เอฟ ซี ของตาอวยทรัพย์มงคลนะครับ ก็มาเยี่ยมพายแก้วได้นะครับกับ พายแบงค์นะครับกับคุณแม่เอนนี่นะครับผมอยู่กับควานบูนะครับทำความสะอาดครับผม
สวัสดีแม่รักแฟนเพลง
คือ อยู่กับพ่อแบงค์นะครับผม
ครับสวัสดี
กำลังทำความสะอาดนะครับ เก็บกวาดนะครับ อืม แก้วไปไหนอะแก้วโอ้แก้วแก้วไปหาแม่แล้วนะครับแก้ว
สวัสดีครับ
แก้วหาแม่ครับ
นี่
แก้วไปอยู่ใต้ท้องแม่แล้วนะครับ แก้วมาแล้วครับ แก้วมาหาควานผมนะครับ โอ้ชนครับ ไม่ได้ดังใจนะครับชนเลยครับผม ต้องโอ้ เนาะต้องโอ้เอาครับผม ไปแล้วครับ
ถ่ายมาแล้วส่งให้ดูมันเยอะอยู่ในนั้นเลย เออ ส่งอีกดิ เยอะมัน
นี่ครับ นี่นะครับเจ้าของช่องนะครับตาอวยทรัพย์มงคลนะครับเจ้าของช่องครับผม
รอรอ
เออ ตาหยอกคุณแม่แอนนี่นะครับ คุณตา เออแก้วรัก
แอน
เออ เฮ้ยอ้อนคุณตาด้วยนะครับ
เห็นไหมเห็นไหมช้างใครวะ
เออ
ช้างใครวะ
เออ
เอาผัก นักเลงแท้
ชนเลย ชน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 
นักเลงแท้
ชนคุณตาเลยครับชนแล้ววิ่งหนีเลยนะครับโอ้โห ครับผม ก็จบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ใครที่ชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์นะครับ ช่องตาอวยทรัพย์มงคลนะครับผม ขอบคุณครับ